สวัสดีค่ะ มาเช็คชื่อแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลจากห้องเรียน เอ็น พี ทู ซิส ค่ะ วันนี้มาในธีมของนักเรียนนักศึกษา แล้วก็คติประจำใจวันนี้ก็คือ หน้าไม่ให้แต่ใจรักค่ะ วันนี้เนี่ยน้ำตาลมาพร้อมกับนักศึกษาสาวสุดสวยเนเน่เจิ้งไหนซิน ที่ไปร่วมรายการ DayDayUp โอ้ยสนุกมากยังไงก่อน แต่บอกเลยว่ารายการโอ้โหกระแสดีมากทุกคนค่ะ ทุกคนพูดถึงมากกว่านั้นหลังจากรายการจบไปเนเน่เจิ้งไหนซิน ออกมาแก้ข่าวนะทุกคน ยังไงก่อนเดี๋ยววันนี้บอกเลยว่ามัดรวมเมาส์กันยาวๆทุกคนค่ะสำหรับเนเน่เจิ้งไหนซิน X DayDayUp ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง เอ็น พี ทู ซิส นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ไปเช็คชื่อในห้องเรียนกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนั่งประจำที่เลยโต๊ะนักเรียนใครโต๊ะนักเรียนมันเดี๋ยวคุณครูจะมาเช็คชื่อ อินมากเลยวันนี้ทุกคนค่ะ เพราะว่าเนเน่ไปรายการ DayDayUp ในธีมของยูนิฟอร์มนักเรียนนักศึกษาอ่าย้อนวัยกันเลยค่ะเนเน่ back to school keyword นี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบข้ามวัน ข้ามคืนไปเลยจ้ะ เช้ามายังอยู่ และแน่นอนที่สุดสำหรับ hashtag nene x DayDayUp ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบข้ามวัน ข้ามคืน ตื่นเช้ามากินข้าวเที่ยงเสร็จ ยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่ ให้มันเลิศเลิศปัง ๆ ไปเลยทุกคนค่ะ แน่นอนที่สุดรายการนี้นะ เป็นรายการวาไรตี้ชื่อดังมาก ๆ ของประเทศจีน DayDayUp ดูได้ในแอปพลิเคชัน Mango คนไทยก็โหลดได้โหลดแอป Mango มาได้เลยทุกคนค่ะ ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ จ่าย วี ไอ พี รอดูเลยค่ะ เอาหลายหลายๆคนเป็นจ่าย วี ไอ พี เลยแม่ มันง่ายเหมือนดีดนิ้วอะค่ะ เขาพกน้องเนเน่มาด้วยนะคะ เป็นรูปถ่ายในวัย สิบเจ็ด ปี ที่กำลังฉาบปูน ฉาบอิฐอยู่ทุกคนค่ะ เพราะว่าเนเน่เคยเรียนก่อสร้างเรียนวิศวโยธามาก่อน ครั้งนี้เนี่ยเขาจะมาเปิดเผยว่าเนเน่พกอะไรมาโรงเรียนแต่ก่อนหน้านั้นขออนุญาต reaction คนดูก่อน เมื่อรายการเปิดตัวมา อุ๊ยอีฝานน่ารัก อุ๊ยฝานน้องอีฝานน่ารักมากเลยแก เนเน่ฮูเนเน่เนเน่มาแล้วน่ารักอะลูกหัวใจแม่ อ้าวจางหลิงเหอจางหลิงเหออ้าวแกจางหลิงเหอหล่อมากหล่อมากเลยอะฉันรู้ทุกคนเป็นแบบนี้ ตอนเนเน่มานี่คือใจฟูใจปริ่มน้ำตาจะไหลเพราะว่าน่ารักสุดๆ แต่พอจางหลิงเฮอมานี่คือกรี๊ดจนข้างบ้านตกใจคนขาสำหรับการเปิดรูปเด็กหญิงเนเน่ในวัย สิบเจ็ด ปีจ้ะพิธีกรก็คือบอกเลยว่า หน้าไม่เปลี่ยนเลยเอาจริง อีหมวยย่างค่ะเหมือนเดิมค่ะยังไงอย่างนั้นน่ารักยังไงอย่างนั้นสวยยังไงอย่างนั้นเลยที่ผู้ร่วมรายการคนนั้นก็เลยบอกว่ารูปของผมอะก็ตอนอายุ สิบเจ็ด เหมือนกันนะ เอ แต่ของเนเน่อีหมวยย่างค่ะเหมือนกันค่ะเหมือนกันกระเดะกระเดะเลยจ้าความน่ารักเนาะแม่เนาะเอ็นดูเอ็นดูแล้ววันนี้ทุกคนขาเนเน่มาลงจ้ามาลงเว่ยปัวตัวเองเลยแกงตัวเองแล้วหนึ่งบอกเลยเนเน่สอย่างไม่เคยทำให้เราผิดหวังด้วยความที่ว่าเนเน่เจิ้งไหนซินค่ะยืนร้องเพลงเปิดรายการค่ะข้างหนึ่งน้องอีฝานจ้ะข้างหนึ่งจางหลิงเฮอค่ะแม่ค่ะ สูงมากเลยเนเน่ก็เลยลงรูปใหม่เลยค่ะแบบเวอร์ชันใหม่เลยจ้ะลงไปเลยค่ะไปดูทุกคนค่ะในเว่ยป๋อเนเน่ลงเลยว่า照片让我长高啦没有痕迹啊เนเน่เขาลงเลยค่ะว่าภาพถ่ายนี้นะทำให้ฉันดูโตขึ้นสูงขึ้นแหละอุ้ยกริปเลยนะอ่าไม่มีร่องรอยเลยเลยกริปเลยแม่นี่เนเน่เขาคือลงเองเลยทุกคนจ๋าไปดูนะโอ้ดูไม่ออกสูงเนเน่บอกเลยว่าตัวเขานั้นสูงสองเมตรแปดไปเลยสองเมตรแปดสิบไปเลยนี่ความธรรมดาที่ไหนล่ะเนเน่เจ้าไหนสินะแม่ มาดูคอมเมนต์ก่อนมาดูคอมเมนต์เลยทุกนี่เลยคอมเมนต์นี้เลยเขาจะบอกเลยนะว่า ผู้อายผู้อายอ่ะหนูไม่ได้ตัวเล็กเลยลูกไม่ไม่เล็กไม่เล็กเลยตัวแบบไม่เตี้ยเลยนะเนี่ยอีเตียนตัวผู้อายอ่ะแม้แต่สักนิดก็ไม่ตัวเล็กเลยอ่านี่เขามาเลยแต่ละคอมเมนต์ทุกคนไม่ธรรมดาเนเน่มาลงรูปตัวเองด้วยนะในรายการอ่ะลงรูปตอนอายุสิบเจ็ดในเว่ยป๋อล่าสุดมาลงรูปเด็กหญิงเนเน่ในวัยสิบห้าไปเลยค่ะนี่ฮัลโหล十五岁的เนเน่อ่ะอ่าเนเน่ในวัยสิบห้าปีทุกคนน่ารักน่ารักมากวันนี้บอกเลยนะว่าอู้รูปนะจากที่เวานะคะเป็นนูนเลยค่ะเนี่ยคุณช่วยฉันหน่อยคุณช่วยสอนฉันหน่อยว่าทำยังไงอยากสูงสองเมตรแปดบ้างเน่เลยคอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่า你不是说矮的人นะคุณก็ไม่ได้จะเรียกว่าเป็นคนตัวเล็กนะเขาเรียกว่า可爱的人นะคุณไม่ได้เป็นคนตัวเล็กนะคุณเป็นคนน่ารักต่างหากล่ะเสียงสูงมากเลยตอนนี้เนี่ยเขาบอกเลยสิดูสิดูสิพื้นหลังอะโอ้ยไม่เบี้ยวเลยไม่เบี้ยวเลยทุกคนค่ะความแบบความอวยลูกอะเนาะความรักมันคือความรักคนนี้บอกเลยเออชื่อเจ้าล่ะชื่อเจ้าล่ะรู้แล้วรู้แล้วล่ะนี่เลี้ยงหมีป้าคุณอะสองเมตรแปดไปเลยสองเมตรแปดไปเลยนี่ชื่อเจ้าล่ะรู้ละรู้ละล่ะนี่คนนี้บอกเลยนะว่านี่ชื่อจุ้ยเก้าตาคุณสูงที่สุดคุณนะนะจะบอกให้เลยนะสูงที่สุดว่าเป่าไปคุณแค่อยู่กับคนที่สูงมากๆแค่นั้นเองอ่าอีฝานว่าสูงแล้วจางหลิงเฮอสูง ไปอีกทุกคนค่ะ คือต้องบอกเลยนะว่าแอบเมาส์เลยว่าประวัติของจางหลิงเฮอหล่อ perfect เรียนเก่งกีฬาดีกิจกรรมเด่น นี่คือพระเอกซีรีส์ในชีวิตจริง แล้วหลายคนเลยบอกว่าอู้ถ้าเขาเล่นซีรีส์ด้วยกันนะ ถ้าเขาเล่นซีรีส์คู่กันนะ perfect พูดเลย รับซีรีส์นักเรียนสักเรื่องไหมจ๊ะนะคะนะคะ คนนี้บอกเลยนะคะว่าเป่าเป้ยอะเวลาไปโรงเรียนนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าปีนรั้วล่ะอะลูกยังเด็กแล้วก็ซนแม่ค่ะ feel เหมือนส่งลูกน้อยไปโรงเรียนอะไรแบบนี้น่ารัก คนนี้บอกเลยนะว่าฟาเชียนะฉันพบว่านะ แสงมันดูเบี้ยวๆอ่ะที่รัก เออยังไงก่อนยังไงก่อน อุ้ยจังหวะนั้นลมน่าจะผ่านแหละคุณพี่ ลมน่าจะผ่านไฟมันเลยเบี้ยวๆนิดนึง โอ้โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่คนนี้บอกเลยนะว่า我笑死了ฉันขำจะตายอยู่แล้ว คือฉันหัวเราะแทบจะหมดลมหายใจแล้วปอเปยปอเปยนะสูงสองเมตรแปดไปเลยจ้า คนนี้บอกเลยว่าปอเปยคุณสูงสองเมตรแปดแบบนี้นะ รองเท้าสูงไปแล้วค่ะสองเมตรค่ะอะยังไงไปดูในรูปคำตอบทุกอย่างมีใน Weibo เนเน่เจิ้งไหนซินนะจ๊ะ คนนี้บอกเลยปอเปยาความแบบความทันสมัยของคุณนั้น ความเทคโนโลยีของคุณนั้นดีมากเลยนะ โอ้ยสักนิดก็ไม่ต้องแก้ไขเลยค่ะ ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยจ้า perfect วันเมวันเมนะคะ คุณคนนี้บอกเลยว่า อุ๊ย แม้ว่าฉันจะไม่เคยเจอคุณเลยนะ แต่คุณสูงกว่าที่ฉันคิดไว้นะ คุณคนนี้บอกเลยว่า เป่าไปอะหนูไม่ได้เตี้ยเลยลูก อายปู้อายปูจ้องยาวอ่ะ จะแบบจะตัวจะเล็กไหมนะ อันนั้นไม่สำคัญทุกคนค่ะ มันสำคัญที่ว่า我爱你就好啦มันสำคัญที่ว่าฉันรักคุณก็โอเคแล้วล่ะอ่าหนูจะสูงสามเมตร หรือหนูจะแบบสูงร้อยห้าสิบฉันก็รักคุณ แค่ฉันรักคุณก็โอเคแล้วล่ะคุณคนนี้บอกเลยว่าเนเน่ ฉันเห็นคุณแล้วอุ้ยหน้าหยิกแก้มมากเลยอะหน้าหยิกแก้มเจิ้งไหนซินมากเลย คุณน่ารักมากเลยจริง ๆ นะ วันนี้ฉันเปิดทีวี เปิดทีวีนั่งรอเลยค่ะ รายการ on air ตอนคืนจ้ะหกโมงเช้าฉันเปิดทีวีรอแล้วค่ะ โอ้ยมันตื่นเต้น ความรอค่ะ ความรอค่ะหกโมงเช้าเปิดทีวีเลยจ้ะ รายการ on ตอนคืนแม่ นี่ บอกเลยว่ายืนหนึ่ง ยืนหนึ่งค่ะ เพราะว่าทุกคนนั่งนะคะ คนนี้บอกเลยนะว่าโอ้ยเจิ้งไหนซิน คุณน่ะรูปร่างดีมากเลยนะ เอาจริงๆเช่นมูนีอ่ะฉันอิจฉาคุณเลย เพราะว่ารูปร่างของคุณนะ ดีมากจริงๆ คุณคนนี้บอกเลยค่ะว่า นี่นะ เทพธิดาตลอดกาลเจิ้งไหนซิน ข้ามผ่านซีรีส์วัยเรียนไปซีรีส์เทพเซียนเลยค่ะ เนเน่เจิ้งไหนซิน คุณนะ สามารถที่จะเป็นเทพธิดาได้เลยต่างๆ ไปเทพเซียนเลยจ้ะแม่ ซีรีส์เทพเซียน ไปสวรรค์ชั้นแปดแสนเก้าคุณพี่ขึ้นลิฟต์ไปเลยค่ะ โอ้ยอยากดูมากเลยอ่ะรอนะจ๊ะ คุณพี่คนนี้บอกเลยนะว่าอ้าจับได้แล้ว นี่ไง เด็กคนนี้ไงที่เขาชอบย้ายอิฐอ่ะแม่ โอ้ชอบแบบชอบแบบย้ายย้ายย้ายอิฐเล่นอิฐอะไรอย่างเงี้ย โอ้จับได้แล้ว เด็กคนนี้ไงที่ชอบย้ายอิฐเอ็นดู คุณหนูคือพกอิฐมาเรียนหนังสือด้วยลูก คือต้องบอกเลยว่าในกระเป๋านักเรียนของแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ โดยเฉพาะในกระเป๋านักเรียนของเนเน่เจิ้งไหนซินและจางหลิงเฮอที่จางหลิงเฮอเนี่ยข้างในกระเป๋านักเรียนมีแต่จดหมายรัก คือเขาไม่ได้พกมา แต่คนอื่นอะเอามาใส่ไว้ อุ้ยโห นี่คือบอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงสำหรับเจิ้งไหนซินที่ตั้งใจเรียนจนเอาอิฐไว้ในกระเป๋า ส่วนจางหลิงเฮอที่ในกระเป๋ามีแต่จดหมายรักของสาวๆ อ๋อ ไม่ธรรมดาจริงๆ ทุกคนจ๋า บอกเลยว่าต้องดูทุกคนค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็คือเนเน่เจิ้งไหนซินเนี่ยอยากจะให้มาสัก แปดสิบหก อี พี แปดสิบเก้า อี พี ว่ากันไป ก็เป็นเป็นพิธีกรหลักในรายการเลยก็จะได้ เพราะว่าโอ้ยตอนนี้คือภาษาจีนนะคะ คือคนจีนคนหนึ่งเก่งมากจริงๆ สามารถโต้ตอบเล่นมุกเมาท์มอยต่างๆ ได้ สนุกมากจริงๆ ต้องไปดูรายการนี้ DayDayUp เนเน่เจิ้งไหนซิน ในลุคของนักศึกษา perfect ว่าแล้วฉันจ่าย วี ไอ พี ไปแล้ว ฉันต้องไปดูซ้ำให้คุ้มเงินแก ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า